大家好 สวัสดีนะคะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะครูอยากจะรู้จังเลยนะคะว่าทุกคนนะคะ เก็บเงินกันแล้วนะคะ เอาเงินไปลงทุนไปบริหารกันยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์จีนเกี่ยวกับด้านนี้กันเลยค่ะ ค่ะคำว่าลงทุนนะคะในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า 投资投资คำนี้นะคะก็จะแปลว่าลงทุนค่ะ ทีนี้นะคะแต่ละคนนะคะก็จะมีการบริหารเงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะนำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารใช่ไหมคะเราก็จะมีเงินที่เราจะเก็บไว้ที่ธนาคารเป็นเงินฉุกเฉินเท่านั้นเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ เงินส่วนนี้ที่เรานำไปฝากที่ธนาคารนะคะ เราจะเรียกว่าฉุนเฉียนฉุนเฉียนนี่คือการฝากเงินไว้กับธนาคารนั่นเองนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ในบางคน ก็จะนำเงินไปเล่นหุ้นค่ะ เล่นหุ้นนะคะคำว่าหุ้นในภาษาจีนกลางเราจะใช้คำว่า กูเพียว กูเพียว ที่นะคะเล่นหุ้นมันก็จะมีความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงคือคำว่า เฟิงเฉียน เฟิงเฉียน คำนี้คำเดียวแปลว่าความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าในแต่ละความเสี่ยงนะคะมีการผันผวน ก็อาจจะได้กำไรหรืออาจจะขาดทุนในเวลาเดียวกันนะคะคำว่ากำไรค่ะกำไรในภาษาจีนกลางนะคะใช้คำว่า ลี่ลุ่น ลี่ลุ่น แต่ถ้าเป็นการขาดทุนนะคะเราจะใช้คำว่า คุยเปิ่น คุยเปิ่น ที่นี้นะคะถ้าเกิดเราไม่อยากจะเล่นหุ้นนะคะความเสี่ยงมันสูงมากเกินไป เราอาจจะไปมี ให้ผู้อื่นบริหารแทนได้ในการเล่นกองทุนนะคะ ก็เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะคะ กองทุนนะคะในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า จื้อจิน จื้อจิน คำนี้ก็คือกองทุนนั่นเองนะคะ หาซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งของการลงทุนนะคะคือการซื้อทองคำค่ะ ทองคำนะคะในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า หวงจิน หวงจินค่ะ ที่นะคะส่วนใหญ่แล้วคนก็จะซื้อเป็นทองคำแท่งใช่ไหมคะ ทองคำแท่งเราสามารถใช้คำว่า จินเฉียว 金条ได้เลยนะคะ ซื้อประกันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เราจะได้สะสมเงินนะคะ คำว่าประกันนะคะ ใช้คำว่าเป๋าเสียน เป๋าเสียน ที่นะคะ รูปแบบของการลงทุนในแบบต่างๆล้วนมีความเสี่ยงค่ะเรามักจะเคยได้ยินคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ถ้าในประโยคนี้เราสามารถพูดได้แบบนี้ค่ะ投资有风险อีกรอบนะคะ投资有风险การลงทุนมีความเสี่ยงพูดแบบนี้ได้เลยนะคะค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนำเงินของคุณลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วมาพบกับความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้ลากันก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ